เมือนุนค่าเมือนให้มายาเขาปิจัยเสียงวันแทงขะน้อมานลยครับค่ะที่อ่อนพี่น้องเขากว่าดีีก็เลยก็เขาห้องวะเกาะล้านนี่เขาเนาะพี่น้องขะน้องมหามาหาเอาค่ะอ่อนกันกันเลเกาะล้านกันค่ะพี่น้องครับออกค่ะซื้อดีกาฮื้อกันค่ะเนาะงแต่ขะน้อกาฮื้อเขาอ๋อพอกาครับพี่น้องสามสิบบาทนี่เขาว่า มหาพี Workers, ่น้องออกค่ายเียนี่คือสองเจ้านี่เนาะออกข่อยเอากระนำลมาค่ะเอากระเอากันกว่าขอร้านค่ะอ่าเคือเอาออกข่ายยพี่น้องค่ะอาค่ะด้วยขนมนำฟางลายใส่มาใส่ที่ใส่วาค่ะพี่น้องค่ะในค่ะออกข่าอยู่ในเฮืออยู่ค่ะเนากพี่น้องขเราค่ะด้วยค่ะอ่านด้วยทางเมืองพัทยาก็มาถึงกลางมันขยำเมื่อเดียวค่ะ มานี่ครับตัวครับตะปูนครับเป้าหมายจุดหมายที่เขาคาดีกว่าฮาเนาะอ๋อครัอ่าหนุ่มอ่อนจมนะครับในหันน้ำในขี่เฮือนี่ยฮะเนาะอ๋อคือหลงครับโอ้มันใส่ก้นหลายๆก้อครัเนาะคือใหญ่ครับกลางกับพวกกะเนาะเพราะใครกะไว้นี่ก็มีอยู่ครับเฮือยที่มีอันเฮือนสปีดปดเฮือยไม่นั่นฮะเนาะไวเนี้ยม่นั่นกลางกอดกางอินฮะเนาะ อ่าอันนี้ก็เขากกว่าห้ลีมากขยโยนั่นปอกมื่อขยะเฮือนคือลำนั้นเดะอ่าเขากว่าจะมือว่าขยโยไม่นั่นนะป่ะจะมาเมื่อไงแค่เมื่อเรวกว่าในหม้อหกเขาขัดตึกเดินตั้งเมื่อเดือนนเป็นมอคเขายามอ่าจำจำเที่ยงขะเนอจำจำชิบสองนายแค่เนี่ยชิบสองนายกังวัลขะหนะเนี่ยเปิ่นเปิ่นมาขยะอขาทตึกกว่าไั เอาลูกลานักโยติดจอดรถจอดสังกบเต็มยนน้องม้อมไม่เคยมีติดจอดนะครับพี่น้องครับต้องมาไว้ยินงครับเดี๋ใครมาหลีนเนี่ยอ๋อค่ะมาถึงขยะกำไนอาคือก่อร้านค่ะอ๋อค่ะเอค่ะที่อ่อนกันดวงเฮือก่อนครัเนาะเอาขากระยากันแทงทีไส้หัก ให้หัดที่ไหนก็หางดีนะน้ำใสนะแน่วะเขาว่าเนาะอ๋อค่ะเมื่อเดียวเขาอ่อนกันลวงเฮือก่อนค่ะเนาะลวงเฮือยอค่ะกินข้าวให้กันค่ะกินข้าวให้อิ่มต้องอิ่มใสอย่างไรล้งน้ำค่ะกาแล้วตัยน้ำเขาไวลุกว่าเนี่เย็นไรใครว่าใครกว่าเล่นน้ำไหน้วะนะซองกว่าค่ะอ๋อค่ะตัวเองก็รู้เป็นเจือหัวน้ำใสค่ะอ่าไหนก็รู้ โอ้โห้ำใส่ตีขนาดพี่น้องของผมว่าอยากเต็มจอดเนี่ยเข้มตีเห็นนึ่งเนี่ยมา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 มันกำมาหลีขนาดพี่น้องของแกมันโป๊ะไก่ให้อยู่พัทยาเนี่ยใครฮะตดงโอ้โน้ำใสหนาต,ตีตีวาวว่ะค่ะเออหน้ดีอาบนะฮะเนี่ยโอ้โคนอาบน้ำก่อนน,ำน้ำนาค่ะพี่นอ้องด้วอ๋อพี่น้องของของ้ามาค่ะมาค่ะเนี่ยก่อร้านก่อร้านครับพี่น้องไหนฮะ มาหลงก่อนมาเรียนน้ำนาะน้ำใสจังไดนเดาลูกเออก็ว่าเหลียดไม้อินแค่นอนพี่น้องเาคอฟอกให้มาในลูกตาหนูใสเสื้อเขียนยาวเนาะผมนั่นได้เขียนลำมดคะเนี่ยเหลียดไม่นะครับพี okay. ่น้องคอผมนั okay. ่นก็ตาอย่างเขาห้องหังคิมกันแดดนั่นแค่นอนเออนั่นฮะลองเจนน้ำเตยอินครับลูกเออกัดลิตรีแค่นอนพี่น้องเาว่าเอออย่าอย่าลืมมาเนาะ มาครับมาครับมาครับคือคือนั่นนันวันหยุดมาหลีพ่องครับมาหลีมากินห้องเขาหน่อยอยี่บี้เก็บเงินไว้ไมิวเหลียวไงว่าเทามาเซ็นไอแข้งกว่านี่เต็มจังเหลี่ยเลยคฮะพี่น้องรว่าเหลียวดึกมีแห้งว่าเหลีหาเหลียเลี้ยนเลยครับเออพักผ่อนสมองหน่อยพี่น้องหน่อยพักผ่อนสมองพักผ่กอนอ,อกอ้อหน่อยเอออย่าไปเฮ็ดมุ้เฮ็ดกรรมจิกแกเหลี่องครับพี่น้องว่า เตัวนล้ใร้ลอยลอยในกลางน้ำคุณกลางน้ำนะีะอ่าในจ้ำยิมฮอมเนี่ยคนที่ตั้งอะไรไอ้ไปก็จ้ำนั่นไอ้ปโปุผงเล่นนะครับด้วชมวิวเน,นี่ยครับตัวตาห่างเยี่ยมจ้ำขอบน้ำต่างหลายเน,นี่ยับเนาะนีะ่ครับน้ำใสกุนว่าโปะผงน้ำนะครับพีนะะ่น้องครับอ่าไปครับพี่น้องว่า มาคะ่ะนี่มาจุกจนมเจเน่เห่โป๊ะปุ๋งนี่ห่างดีดีครัพี่หงแค่มาเม็ดป่าเจเน่อัตดิมี remember, ่น้ำมือครับเพราะว่าอืมเห็นไหมเหรอมะเหมาสาวๆเข้ามาโป๊ะปุ๋งเจเน่น้ำตีครับพี่น้องห่างดีเนี่ยคนี่ให้ดูเนาะโป๊ะตั้งเร็ห่างดีเนาะโป๊ะจับน้ำทะเลเนี่ยเนาะน้ำปังลายเนี่ยครับเนาะเออนี่ครอืม มาขาะเนะาะวันนั้นเด็กเข้าห้องว่าเกาะล้านในครับนอยู่พัทยาครับโอ,อ้ดีม,มาเนี่ก็มาตั้งก็เข้ามาตั้งพัทยาสายสามเนี่ยก็ขึ้นมาตั้งแหลมมาดิมาลีหา,านี่ฮะเนาะ,นะนอ่านั่นนะก็มาโลมาแต่ว่ามือขามาได้เด็กโอ้รถดหนำหนาติดตรงแบบว่ามที่จอดรถครับพี่น้องริว ขมาวันแรงงานค่วันแรงงานเนี่ยมันยุดน้ำนักวันแห้งกานะฮะนะคือนะครับะมันนั้นนะครับขมาโอ้โหดน้ำหนักเพราะว่าจิมเจ้าครับพี่น้องพ่อมาเจ้าได้เลยครับพ่อมาจิมเจ้าเนี่ยเขาก็ดีมิติจอดรถดเท่าแหะพวกเข้ามาตั้งเนอในกติมิตินั่งในขณะดพ่อมาถึงก่อนร้านในมิตินั่งแทงครับหยาบนะครับแต่เข้าของเขกากาอินกันเนาะกาตินั่งเขานี่อยู่ที่ร้อยหนึ่งเขาว่า กะเขากับในนีก็เจ็ดแปดสิบหนึ่งร้อยละหลายสองร้อยสามร้อยละหลายให้แล้วกาไว้านกของกินเด็นี่ยขลังนะครับออก่ะทำในข้าวขาดีขึ้นปอกเมื่อขาเนาะออกขะมาหลีก็จนหมดเงินก็หมดเฮือก็เฮือขีอ่ะเปี่ยวก็เปี่ยว่ะ ทำนล้ขาขาวค่ะตีออนกันลงมือก่อนครับพี่น้องเขาค่ะอย่าลืมติ๊กไลค์ติ๊กแชร์ติ๊กเชิญสไปค์ก่อนข้าวข้าวพองข้นอ่หนังคือพอดีมีแห้งใจเฮ็ดวิดีโอออกวันทห้พี่น้องเขาตุ้ยแทงันานอออกค่ะทำในห้าวขาดีขึ้นขึ้นมือตีขึ้นปอกขึ้นมือตีพัทยาขยาวค่ะมาสูงข้านอพี่น้องขขาขนานอดตีขึ้นปอกมือก่อนค่ะก่อร้านในก่อร้านยกให้หญ้ากันแทงขนานอ่ ในคารุนี่ขาต่างตีออกมือค่ะนี่กับแนวค่ะนั่งเฮ่อกับบอกมือดีพัทยาเฮาขย่าปีน้องค่ะในคาตัวขันนําเขาในใสยนะคะตั้งในค่ะเนาะตาั้งปูนนี่ค่ะตัวหันอินนึงค่ะเป็นนั่น่ะเป็นพัทยาค่ะเนาะตีขึ้นมือกับกันนันค่ะขาต่างออกเฮ่อในก็ตีใจอเวลาอยู่มอกเอ้ยมกอะไรวะเอก สามสิบมนิทสามสิบนาทีค่ะเนาะนีน่ค่ะเอาค่ะออกมือขยับอ๋าาอมาถึงขายา้เนี่ยอันนี้ค่ะรัพัทยาค่ะเนาะมือส่งค้าพี่น้องเขาค่ะอยู่ดีมีเงินค่ะ